สวัสดีครับ ก็คลิปนี้พามาดูชั้นที่ สี่ Perfect Continuous ชั้นที่ หนึ่ง Simple ไปแล้ว ชั้นที่ สอง Continue ไปแล้ว ชั้นที่ สาม Perfect ไปแล้ว ชั้นที่ สี่ Perfect Continuous ครับกำลังจะทำชั้นที่ สี่ เป็นการรวมเอาระหว่างชั้นที่ สอง กับชั้นที่ สาม ไปไว้ชั้นที่ สี่ นะครับ ชั้นที่ สามเนี่ยผมเพิ่งนึกได้ว่ามันมีประโยคที่ในสมัยที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยได้ยินกันบ่อยมากก็คือ Have you ever seen the rain นะครับ Have you ever seen the rain ก็มาจากมาจากตัวนี้นะครับอ่าก็ดูนะครับลองผมจะลองเปลี่ยนให้ดูก่อนจะไปชั้นที่ สี่ You have นะครับ you have you have ever seen the rain ไม่เอานะครับ you have ever seen the rain you have ever seen the rain อันนี้คือประโยคบอกเล่า ถ้าเป็นคำถามนะครับ have you ever seen the rain เห็นไหมครับ เป็นประโยคคำถาม ซึ่งเป็นเพลงเพลงของ Rod Stewart ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เขาเอาคำถามมาตั้ง มาตั้งเป็นชื่อเพลงนะครับ เนื้อร้องจำไม่ได้ละ ตอนสมัยวัยรุ่นนะครับ นี่แหละคือ พอผมมา มา มาถึงชั้นนี้ผมถึงอ๋อ มาถึงบางอ้อ อ๋อ มันสลับแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นประโยคอะไร เพราะเราจำโครงสร้างไม่ได้จริงๆ สมัยนั้นจำโครงสร้างไม่ได้เลยฮะ เรียนภาษาอังกฤษมาโดยที่ไม่รู้โครงสร้างไม่เข้าใจโครงสร้างอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ เพิ่งมาเข้าใจตอนที่มาเรียนกับท่านอาจารย์สมคิดครอบบัวบาน อันนี้ผมสารภาพเลย สารภาพตามตรงเลยครับว่าเนี่ยมาถึงบางอ้อตรงที่มาเจอท่านอาจารย์สมคิด อาจารย์สมคิดก็บอกกับผมเหมือนกันว่ามาถึงบางอ้อ เมื่อไปเจออาจารย์กฤษณะ อาจารย์ผู้พิการทางสายตาอยู่ที่อินเดียที่ให้ให้ทางมา ท่านอาจารย์สมคิดก็เลยเก็บตำรามาทั้งหมดเขียนบันทึกมาตำรามาทั้งหมดเลยห่อมาจากข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากอินเดียมามาทำมาทำแล้วก็หาคนมาสืบทอดนะครับ พยายามพยายาม อันนี้ผมก็เข้าใจท่านอาจารย์สมคิดเลยว่าโอ้โหในการที่จะฝึกเด็กสร้างลูกศิษย์สักคนเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรในการที่จะนานพอสมควรแกก็บอกว่าโอ้โหโชคดีที่มาเจอผม ซึ่งมาเจอผมนะตอนที่ผมจะอ่าผมเป้าหมายผมคือจะไปจ้างแกผมสงสัยว่าแกไปเรียนมาได้ยังไงต่างประเทศทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษได้อะไรประมาณนี้ผมก็อาจารย์จ้างไปสอนลูกหน่อย แต่ธงของอาจารย์บอกว่าไม่ใช่ผมไม่สอนลูกท่านหรอกถ้าผมสอนท่านท่านไปสอนลูกผมมั่นใจว่าวิชาตำราของผมเนี่ยสามารถ ทำให้ท่านสอนคนอื่นได้ ไม่เฉพาะลูกหรอกบอกอย่างนี้ไม่เฉพาะลูกสอนคนอื่นได้ นั่นแหละครับ ถึงที่ไปที่มาว่าผมเป็นการการันตีตำราของท่านอาจารย์สมคิดว่าเรียนแล้วเนี่ยสามารถมา present หรือว่ามาแชร์ให้กับคนอื่นได้อย่างที่ผมกำลังทำครับ อันนี้คือประโยคที่คุณเจอนะครับ ที่ you have ever seen the rain คุณเคยเห็นฝนตก คุณเคยเห็นฝนตกใช่ไหมคุณเคยเห็นฝนตก พอคำถามว่าคุณเคยเห็นฝนตกใช่ไหมเห็นไหมครับ Have you ever seen คุณเห็นฝนตกก็จะตอบว่าใช่ไม่ใช่แค่นั้นเอง นี่ครับคือประโยคประโยคซึ่งเราพอเห็นพอพอเราจับโครงสร้างได้อ๋อเราก็จะคุ้นเคยว่าประโยคนั้นประโยคนี้ประโยคนี้ประโยคนั้น มันก็จะมาเรื่อยๆครับ มันก็จะมาเรื่อยๆอ่ะที่เรามืดไปซะทั้งหมดของภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ละ ก็ไม่ใช่ครับ ก็ไม่ใช่ มันก็เลยเริ่มเห็นทางว่าอ๋อ ถ้าเราทำให้มันถูกทางตั้งแต่โดยโดยเริ่มเนี่ยครับ สร้างสะพานขึ้นมาซะเพื่อจะข้ามอ่ะ ตั้งสะพานขึ้นมาตั้งตอม่อตั้งโครงสร้างขึ้นมาให้ถูกซะเนี่ย เราจะไปต่อจะไปจะไปแค่สอบเข้า อาศัยทำข้อสอบอย่างเดียวก็ได้ หรือจะอาศัยในการเป็นพื้นฐานในการฝึกพูดก็ได้ ฝึกฟังก็ได้สามอย่างครับสามอย่างที่มีประโยชน์เห็นเห็นนะครับ ครับลองมาดูชั้นที่ สี่ ชั้นที่ สี่เนี่ยเป็น perfect continue นะครับ perfect continue นั่นก็หมายความว่า เขาจะต้องมีทั้งกริยาประจำชั้นก็คืออ่า V T สาม แล้วก็ ing นะครับ ing แล้วก็มีกริยาช่วย สอง ตัวก็คือ verb to have กับ verb to be นะครับ verb to have กับ verb to be ไอ้ verb to have กับ verb to be เนี่ยมันไม่ใช่วางอย่างนี้นะครับ มันวางกริยาช่วยมาก่อนแล้วก็กริยากริยาประจำชั้นมาที่หลังกริยาประจำชั้นก็คือ V T สาม แล้วก็ ing อ่ากริยาช่วยก็คือ verb to have verb to be มันซ้อนกันอยู่อย่างนี้ครับ ในไลฟ์สดทาง Facebook ผมก็ทำอย่างนี้ให้เห็นนะครับ คือมันซ้อนกันอยู่อย่างนี้จริงๆอ่า verb to have กับ verb to be ไอ้ verb to be อ่า verb to be ที่เป็นกริยาช่วยเนี่ย มันมาล็อกกริยาอ่าอ่าช่องที่ สาม ก็คือเป็น been ไปตลอดไปตลอดชีวิตของมันนะครับ เป็น been นะครับ เป็น been ไปตลอดชีวิตของมัน ไอ้ส่วน verb to have เนี่ย มันก็ทำหน้าที่ผันตามประธาน จะเป็น has หรือเป็น have สองอย่าง ถ้าเป็น has ก็ประธานก็ต้องเป็นเอกพจน์บทที่ สาม has ถ้าไม่นอกนั้นไม่ใช่เอกพจน์บทที่ สาม ก็จะเป็น have ส่วนส่วนตัวนี้นะครับ ing มันจะมาล็อกกริยาแท้ ทีนี้กริยาแท้ที่ผมยกประโยคมาก็คือ verb to be verb to be มันก็ต้องเป็นอะไรครับ บังคับเลยว่าต้องเป็น being นะครับ ถ้าเป็นกริยาแท้ตัวอื่นล่ะอ่าเป็น I ล่ะ เป็น walk เป็น go ล่ะ ก็จะเป็น walking going ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็น verb to have เราก็จะเป็น having กริยาแท้ verb to have ก็จะเป็น having verb to do ก็จะเป็น doing อ่าถ้าเป็นหมวดของอ่านิ้วก้อยก็คือ verb three ก็คืออะไรครับอ่า eat ก็เป็น eating study ก็ studying นะครับ ก็จะไปอย่างเงี้ยไปทั้งหมดเลย ก็คือสรุปได้ก็คือว่าถ้ากริยา active voice ทั้ง ห้า ก็จะเป็น being going walking having doing eating studying เห็นไหมฮะ อันนี้คือในหมวดของที่เป็นชั้นที่ สี่ มันก็จะล็อกไปอย่างเงี้ยนะครับอ่ะลองมาดูประโยคตัวอย่างที่ผมทำไว้นะครับ She has been being has ก็เป็นตัวเนี้ยต้องผันตามประธานนะครับ ประธานเป็นเอกพจน์ที่สามนะครับ เอกพจน์ที่สามคือตัวเนี้ยก็ต้องเป็น has ไอตัวเนี้ยคือตัวนี้ไปล็อกอ่า วี ที สามนะครับ วี ที สามก็จะเป็น been นะครับ ส่วนกริยาแท้กริยาแท้นะครับ verb to be ตัวเนี้ย verb to be ก็คือ is ตัวนี้นะครับ verb to be is infinitive รูปเดิมมันคือ be มันก็จะต้องไปล็อกกริยาประจำชั้นคือ ing ก็จะเป็น being เห็นไหมครับ จะมาลักษณะนี้ง่ายๆเลย มาง่ายๆเลยครับ She has been being ถ้าเป็นพหูพจน์ก็จะเป็นอะไรครับ They have been being Indy and Ida have been being เห็นไหมครับ Everybody ทุกๆคนอ่ะ everybody have been เห็นไหมฮะ ก็จะมา they have been ก็จะมาลักษณะนี้ทั้งหมดเลย อันนี้คือ positive บอกเล่านะครับ positive บอกเล่า เอาพอเป็นคำถามก็ง่ายๆนะครับ เหมือนเดิมหลักการเหมือนเดิมก็คือเอากริยาช่วยวางหน้าประธาน ถ้าถามด้วยเหตุด้วยผลก็เหมือนเดิมครับ ก็เอา ดับเบิลยู เอช วางข้างหน้าตัวเนี้ยวางข้างหน้า has หรือ have ตามประธานแค่นั้นเอง ถ้าปฏิเสธล่ะ ปฏิเสธห้องนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอา not วางตรงไหนครับ วางหลังกริยาช่วย He had not been เห็นไหมครับ มาแค่เนี้ย แค่นี้เอง ชั้นที่สี่จบไปแล้ว เอ๊ะทำไมผมต้องรีบยกมาให้พร้อมๆกัน ก็จริงๆแล้วนะในคลิปจริงๆ ถ้าจะพูดแบบให้เข้าใจต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับทำต่อเนื่องเป็นชั่วโมง ในการที่ทำคลิปออกมาเป็นชั่วโมง หรือมากกว่า ยี่สิบสามสิบ นาทีอะไรเนี่ย ผมมองว่าคนมาฟังเนี่ย เริ่มไม่อยากฟัง เริ่มไม่อยากฟัง คือพอไม่อยากฟังแล้ว มันให้ประโยชน์ไม่ได้ คุณ คุณไม่อยากฟังจาก คุณไม่ฟังคนอื่นพูดเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้ว คุณต้องฝึกเป็นคน ถ้าจะได้ประโยชน์จริงๆ คุณต้องฝึกฟังคนอื่น ฟัง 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 ฟังเยอะๆ เหมือนกับอ่านเยอะๆเลยนะครับ ฟังเขาเยอะๆ ฟังหลายๆคน หลายๆ หลายๆท่านอ่ะ หลายๆข้อมูลพูดง่ายๆ เอาข้อมูลมาเข้ามาเยอะๆ มันก็จะมีประโยชน์นะครับ เพราะเราต้องประมวลผล เห็นไหมครับ ทีนั้นพอทำคลิปยาวๆ คลิปเดียวที่จะทำให้คนเบื่อการฟังไม่ พอเบื่อแล้วก็ไม่อยากฟัง ฟังไปที่ไม่กี่นาทีก็ปิดทิ้ง ไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นผมก็เลยซอย ซอย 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 ให้สั้น ให้คลิป สิบ นาที สิบ นาที ผมจะทำแค่ สิบ ประมาณ สิบ นาที นะครับ สิบ นาที ให้เห็นว่า อ๋อ มันฟังง่ายๆ ฟังง่ายๆ ฟังค่อยๆ ฟังไปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามีวิธีที่ง่ายกว่านั้น กว่านั้นขึ้นไปอีกก็คือ คุณต้องจำสอง สอง pattern นี้ให้ผมของผมให้ได้ ทำให้ได้พอจำให้ได้ปั๊บผมพูดอะไรไปอ่ะคุณก็เข้าใจหมดเลย ไม่ต้องมานั่งไล่แบบ step ช้าๆแบบนี้ช้าๆวันนี้ผมทำมาสำหรับ คนที่ไปได้ช้าคนที่ไปได้ช้าก็มีหลายคนนะครับก็ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กอย่างเดียวหรอกผู้ปกครองผู้ใหญ่หลายๆคนก็ไปช้าๆก็มีเด็กไปได้ช้าก็มีเด็กที่ไปด้วยด้วยความฉลาดเขาก็ไปด้วยช้าก็มี เพราะว่าเขาเป็นคนขี้สงสัยอ่ะเขาจะไม่ไปเลยไม่ไปผ่านอ่ะเขาจะเฮ้ยอันนี้ใช่เหรออันนี้ใช่เหรอนะครับอันนี้ถ้าเป็นข้อสอบนะครับถ้าเป็นข้อสอบก็จะเป็นลักษณะนี้ เขาจะหยิบตัวนี้ออกมาตัวหนึ่งหรือหยิบตัวไหนออกมาก็ได้นะครับเขาจะมาปนกับไอ้คำที่ผิดทีเนี้ยประโยคมันก็จะล็อกไว้นะครับ อ๋อ has not not นี่เป็นประโยคปฏิเสธนะ has นี่เป็นกริยาช่วยมันจะต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือ อ๋อมันจะเป็นอะไรได้ถ้าเป็น perfect เป็น perfect มันก็ต้องเป็นกริยาแท้ต้องบวกช่องที่สามนะครับกริยาแท้ต้องอยู่ช่องที่สามตัวเนี้ยมันว่างไว้มันแบงค์ไว้ เราก็มาดูในคำตอบมีอะไรบ้างอ๋อกริยาแท้เป็นช่องที่สามมีคำว่าอะไร been อะไรครับ walking อ่า eating แล้วก็อะไรครับ be เห็นไหมฮะสี่ตัว A B C D A B C D นะครับทีเนี้ย พอเราเห็นอย่างเงี้ยพอเราจำ pattern มันได้ปั๊บเราก็จะรู้ว่าอ๋อตัวนี้ยังไงก็ต้องเป็น กริยาแท้ที่ต้องเป็นช่องที่สามเพราะไอ้ตัวนี้มันก็เป็นกริยาช่วยผันตามประธานไอ้ตัวนี้ก็เป็นกริยา อ่ากริยาประจำชั้นที่ล็อกด้วยกริยาแท้ นะครับกริยาแท้กริยาประจำชั้นที่มาล็อกกริยาแท้ มาไอ้มาโทษทีนะครับกริยาประจำกริยากริยาประจำชั้นที่มาล็อกกริยาแท้ไอ้ตัวนี้เป็นกริยาช่วยที่มาล็อกชั้นที่สามกริยาช่วยตัวนี้ไปล็อกอ่า อ่า วี ที สามนะครับ วี ที สาม อันนี้ผมอธิบายผิดนิดหนึ่งนะครับโทษที พอเราเห็นโครงอ่าพอเราจับ pattern มันได้ปั๊บเราอ๋อตัวนี้มันต้องเป็นกริยาช่วยที่มาอยู่ในช่องที่สามมันจะต้องเป็น อ๋อ ถึงบางอ้อเลยมันจะต้องเป็น been แน่นอน พอไปดูคำตอบปั๊บมันมี been อยู่คนเดียวอย่างอื่นมันไม่ใช่เลยก็ชัดเจนครับว่ามันต้องมาลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะเอาข้อสอบจริงๆมามาวิเคราะห์เดี๋ยวพอผมทำทำครบทุกทุก ทุกทุกประโยคก่อนนะครับทบทุกประโยคก่อนมีทั้งหมดสามร้อยสามสิบหกหน้าสามร้อยสามสิบหกหน้านะครับแต่ผมจะไม่ทำครบสามอ่าผมจะไม่ทำลักษณะเป็นหน้าหน้าไปหน้ามันมันเหมือนกับอ่านการให้ฟังแต่ผมจะทำ ประโยคเนี้ยพอวิ่งไปตรงนั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะไหนผมจะดึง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 ตัวนั้นตัวนี้มาให้เห็นนะครับ สังเกตไหมครับว่า ทุกอันทุกบนกระดานของผมเนี่ย เป็นคำคำที่ธรรมดามากที่ทุกท่านแปลโดยแต่แยกแต่ละคำแปลได้หมดแล้ว แปลได้หมดแล้ว ผมไม่เอาคำที่ยากแล้วก็ที่มันซับซ้อนจนเกินไปนะครับก็มีบางคำบางคำบ้างที่ผมใส่เข้ามา ดูให้มันทันสมัยอย่างเช่นอย่างเช่น โจไบเดน Has been being a president of American อย่างเงี้ยนะครับผมก็เปลี่ยนแค่ประธานกับ complement ของมัน ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนอะไรเลยเพราะ pattern มันมีมาวางไว้ผมวางไว้อยู่แล้วเห็นไหมครับ พอจับคงพอได้ของพอได้ pattern มาแล้ว ผมก็ทำให้ดูง่ายๆ ถ้าเป็นอดีตก็จะเป็นโดนัลด์ทรัมป์อะไรครับโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ has ใช่ไหมครับ had ได้ไหมไม่ได้โดนัลด์ทรัมป์ had been ช่องที่สอง had been being a president โดนัลด์ทรัมป์กำลังจะกลายเป็นอดีตของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเห็นไหมครับเนี่ยคือการการเปลี่ยนเปลี่ยนประธานกับ complement ให้มันนั่นไป เอ้ยแล้วทำไมบางคนไม่เอายากๆล่ะเอายากไม่ได้ครับ เราต้องเริ่มแบบง่ายๆ ถ้าเราเริ่มแบบยากๆเนี่ย เราจับมันไม่ได้ เราต้องถ้า basic ของการกีฬาของกีฬาก็คือถ้าจับบอลเห็นไหมฮะเขาก็ให้จับบอลก่อนเขาไม่ให้เดาะบอลก่อน คุณจับบอลให้ได้ก่อน คุณแปบอลให้ตรงก่อน คุณถึงจะไปขึ้นขั้นไปไปเดาะบอล ถ้าคุณแปบอลไม่ตรง จับบอลยังไม่อยู่ จับบอลไอ้หลังเท้าได้หลังเท้าไม่อยู่ได้ข้างเท้าไม่อยู่อะไรเงี้ย คุณก็จะไป step ต่อไปมันก็ยากครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆ ครับผมครับวันนี้สวัสดีครับ